ถ้าคุณเหงา คุณอย่าลืมว่าคุณมีแอป NZChat เพราะมีทั้งฟังก์ชันโทร แชท วิดีโอคอล ถ้าคุณอยากใช้ประชุมออนไลน์ คุณอย่าลืมว่าคุณมีแอป NZChat เพราะแอปนี้สามารถเข้าประชุมได้ถึง สองร้อย คนและไม่จำกัดเวลา
Wow.
ถ้าคุณไม่มีอะไรทำ คุณสามารถใช้ฟังก์ชัน Play ไว้ดูรูปและวิดีโอของเพื่อนๆเราได้นะ
Wow.
หรือถ้าคุณอยากหาเพื่อนใหม่ๆ คุณสามารถเขย่าหาเพื่อนได้ เพราะแอปนี้สามารถเขย่าหาเพื่อนได้ในระยะ สิบ กิโลเมตร หรือถ้าคุณอยากรู้อะไร หรือไม่เข้าใจสิ่งไหน คุณอย่าลืมว่าคุณมีแอป NZChat เพราะแอป NZChat มีฟังก์ชัน BookzAi สามารถช่วยคุณได้ทุกเรื่อง ไปดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android ดาวน์โหลดฟรีนะคะทุกคน